น้องหนุนนำ Level 1 Standard นะคะ5 9ลด4เซต0ตอบ ถูกต้องครับ ต่อไป8 6 9หักเพื่อนของ9เลยใส่10ตอบครับ23ถูกต้องครับ ต่อไป6ลด1 9ตอบครับ14ถูกต้องครับ ต่อไป1 5 8เซต0ตอบครับ14ถูกต้องครับ ต่อไปครับ5 9 8ตอบครับ22ถูกต้อง ต่อไป8 4อย่าลืมใส่ถูกแล้วครับหนุนนำหักเมื่อกี้แหละ แล้วใส่10ต่อไป7ครับ7รวบเข้าเลยรวบเข้าเลย นั่นแหละตอบเลย19ถูกต้องเก่งมากครับ